ส่วนเรื่องสาธารณูปโภคที่อยู่ในการดูแลของผู้จัดสรรเนี่ยด้วยเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค ผู้จัดสรรที่จะสร้างหมู่บ้านจัดสรรขาย ท่านต้องแจ้งต้องเขียนในโครงการวิธีการจัดสรรว่าจะสร้างสาธารณูปโภคอะไรบ้าง มูลค่าการก่อสร้างเท่าไหร่ ซึ่งมูลค่าการก่อสร้างน่ะเป็นหน้าที่ของโยธา เมื่อได้รับการอนุญาตแล้วทางผู้จัดสรรจะมีหน้าที่มาสร้างสาธารณูปโภค แต่เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค หน่วยงานราชการเขาจะให้ผู้จัดสรรนำเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการก่อสร้างบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปวางค้ำประกันไว้ ถ้าหากผู้จัดสรรไม่สร้างสาธารณูปโภค หน่วยงานราชการก็สามารถนำเงินตรงนี้มาเป็นเงินที่ใช้ในการสร้างได้ แต่ที่ผ่านมาทั้งหมดผู้จัดสรรก็จะสร้างสาธารณูปโภคให้แล้วเสร็จ เมื่อแล้วเสร็จแล้วก็จะขอถอนคืน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไป แล้วก็จะวางเงินไว้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการก่อสร้าง ซึ่งหลายท่านจะเคยฟังคำว่าเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาจากไหน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านจะเข้าใจแล้วล่ะว่าเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการก่อสร้าง ทีนี้เงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะไปไหน ผมย้อนไปเรื่องที่ว่าผู้จัดสรรมีสิทธิ์ที่จะพ้นหน้าที่การบำรุงรักษาสาธารณูปโภค แต่ว่าการพ้นหน้าที่ตามที่ผมได้เรียนไว้ สี่ ข้อก็คือ ขายเกินกึ่งหนึ่งของผังจัดสรร สร้างสาธารณูปโภคแล้วเสร็จ สาม ดูแลแล้วครบเป็นระยะเวลาอย่างน้อย หนึ่ง ปี สี่ เมื่อครบ หนึ่ง ปีแล้วมาตรวจให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผู้จัดสรรใช้สิทธิ์ในการแจ้งผู้ซื้อว่าตนเองได้กระทำการต่างๆมาครบตามกระบวนการแล้วจะขอพ้นหน้าที่การบำรุงรักษาสาธารณูปโภค ผู้จัดสรรจะมีจดหมายไปทางผู้ซื้อให้ไปรวมตัวกันจดทะเบียน เป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่น หรือถ้าไม่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล การจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเจตนารมณ์เพื่อรับมอบสาธารณูปโภค มาบำรุงรักษาพร้อมเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าที่ประชุมใหญ่ในวันจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลสมาชิกมีมติว่าไม่ต้องการเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็เป็นสิทธิ์ของผู้จัดสรรว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ส่วนใหญ่ผู้จัดสรรจะไม่นำสาธารณูปโภคมาดูแลเอง ก็จะยกสาธารณูปโภคทั้งหมดเนี่ยให้กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น พร้อมกับเงิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นไป ดังนั้นแล้ว การที่ผู้จัดสรรจะพ้นหน้าที่การบำรุงรักษาสาธารณูปโภคมีกระบวนการมีขั้นตอนอยู่ โดยข้อของกฎหมาย ถ้าใครรับสาธารณูปโภคไปดูแล ก็จะได้เงินบำรุงรักษา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับไปด้วย ส่วนใหญ่แล้วในหมู่บ้านจัดสรรก็จะจดทะเบียนการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรกัน ส่วนใหญ่จะไม่ยกให้ท้องถิ่นนะครับ